ครับเมื่อกี้เราทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปดูผลการเลือกตั้งปี 62 ในจังหวัดชุมพรแล้วก็ในจังหวัดสงขลานะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูกันนะฮะ ในชุมพรเนี่ยนะฮะมันมี 3 เขตเลือกตั้งนะครับ อันนี้คือเอาเริ่มที่สงขลาก่อนสงขลาเนี่ยนะฮะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ8เขตเลือกตั้ง พลังประชารัฐเนี่ยกวาดไปได้อยู่ที่ 4 เขตประชาธิปัตย์ได้ 3 ภูมิใจไทยอยู่อีกที่ 1นะฮะ สำหรับคุณถาวรเสเนียมเนี่ยคือเขต 6 คือพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งอย่างที่พี่ถึกพูดเมื่อสักครู่แล้วนะฮะว่าทางเรื่องนี้เนี่ยคาดว่าทั้งพลังประชารัฐประชาธิปัตย์เนี่ย คงบี้กันสนุก นะฮะส่วนภูมิใจไทยนั้นจะเข้ามาด้วยหรือเปล่านั้นเดี๋ยวรอดูนะครับ ซึ่ง เมื่อเช้าที่ฟังรายการเนี่ยก็บอกคุณถาวรก็บอกว่ารู้จักหมดนะฮะทั้งฝั่งประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐนะฮะ ขณะที่ของชุมพรมี3เขตใช่ไหมฮะเขต1เนี่ยคือคุณชุมพลจุลใสเขต3เนี่ยคือคุณสุพลจุลใสคุณสุพลนี่เป็นพี่ชายของคุณชุมพล
ครับแต่ลงคนละพรรคนะครับ
ใช่
เขานั่งมันนั่งเขาลงรวมพลังประชาชาติไทย
ครับ
ส่วนคุณลูกหมีอูซี่ที่เดินตาม สุเทพเนี่ยกลับมาลงประชาธิปัตย์เห็นไหม
คือเขาอยู่ประชาธิปัตย์ตลอดใช่ไหมไม่ได้ย้ายไปไหนใช่ไหมเพียงแต่ว่าแค่เดินตามหลังคุณสุเทพเฉย
ไม่ได้ย้าย ก็เขาอยู่ตอนนั้นก็คุณสุเทพเป็นเลขาธิการพรรคไง
แต่คุณสุเทพออกเขาไม่ออกด้วย โอเค นะครับก็
แต่ว่าส่งพี่ไปเห็นไหมสนุกป่ะ
ถ้า 45 วันนับจากวันที่
<laughs>
8 ก็คือน่าจะอยู่ประมาณปลาย มกรา ช่วงนั้นใช่ไหมในการเลือกตั้ง
ครับ เดี๋ยวเป็นเหตุให้เลื่อนเลือกตั้งผู้ว่ากทมอีกรอเลือกตั้งซ่อม
ทำไม่เป็นอ่ะ
ทั้งที่คนละจังหวัดกัน
กกต.มี7 คน ทำอะไรไม่ได้ต้องจัดทีละอย่าง
ทั้งองค์กรแต่องค์กรมันไม่ได้มี7 คนนี่ครับองค์กรใหญ่
เดี๋ยวดูแต่ว่าข่าวมันก็จะเป็นลักษณะโทนนี้แหละว่าพลังประชารัฐจะส่งแข่งไหมภูมิใจไทยจะส่งแข่งไหมอะไรเงี้ยแล้วก็จะข่าวมันก็จะเป็นการดูความเป็นเอกภาพของพรรคร่วม
ครับนะครับเวกาโพของเราวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเรามีคำถามนะฮะ คุณมีความเห็นอย่างไรกับศาลวินิจฉัยให้อดีตแกนนำกปปส.พ้นสถานภาพสสคดีล้มเลือกตั้งปี57นะฮะ
สะใจ
ไม่มีฮะเรามีแค่เห็นใจกับว่ายังน้อยไปฮะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
พี่ค่ะ สะใจนั้นเป็นโพพี่ถึก <laughs> อันนั้นโพพี่ถึกฮะ แล้วก็เมื่อวาน ก่อนเดี๋ยวเราถามว่าคุณได้รับบทเรียนอะไรมากที่สุดจากการบริหารงานรัฐบาลประยุทธ์กว่า7 ปีที่ผ่านมานะครับ สรุปเป็น 50-50% เหรอทำคนจนทั้งแผ่นดิน 50% แล้วก็ถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพ 50% คือเลือกกันไม่ถูกอ่ะ
ก็ทั้งคู่นั่นแหละฮะ
มันเรื่องไม่ถูกอ่ะ
มันเลือกได้อันเดียวไง
มันต้องมีถูกทั้งสองข้อไง
ใช่ ใช่แปลว่ากึ่งนี้ก็แปลว่าถูกแล้วก็แปลว่าเอาไปทั้งสองอย่างนั่นแหละ
ทั้ง ฝั่งหนึ่งที่รู้สึกเรื่องเสรีภาพอันดับสำคัญก็เลือกฝั่งไหนที่บอกว่าคนมันอยู่ยาก
ครับ
มันสำคัญทั้งคู่อ่ะ
ตอบไป
นะ
ช่วยกันตอบโพลนะฮะในไลน์
ครับ
นะครับ
ก็สแกน
ก็
QR code เข้าไปอย่างเมื่อสักครู่
เก็บแต้มเก็บแต้ม
เก็บแต้มไปนะฮะ โอเค เมื่อวานนี้มันมีภาพหนึ่งฮะคุณผู้ชม
ภาพชื่นมื่น
ภาพชื่นมื่นเลย
สามรับประหาร
ของรุ่นใหญ่เขาชื่นมื่นกันใช่ไหมฮะ ไปไหนแล้วล่ะข่าวโอเค
ครับก็นี่ไงพลเอกประวิตรเนี่ยเขาไป
อันนี้เวทีเดียวกับเมื่อวานใช่ไหมกรมนใช่ไหม
รับประทานอาหารด้วยกัน ที่มูลนิธิป่ารอยต่อ
ป่ารอยต่อ
แล้วก็มีภาพรับประทาน หยอกล้อกันอะไรกันเนี่ยนะ ก็ นักข่าวถามพลเอกประวิตรก็บอกคุยก็เรื่องทั่วๆไปไม่มีอะไรก็ถามว่า ทำอะไรให้กินบ้างก็บอกเดี๋ยวผัดซีอิ๊วให้กิน
นี่ภาพนี้ครับคุณผู้ชม ภาพนี้บิ๊กตู่โอบกอดจากด้านหลังแล้วบิ๊กป๊อกก็จับแขน พี่ใหญ่
ครับภาพนี้แหละคือตรวจบิ๊กป้อมมีมีดอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
<laughs> โดนแทงหลังเหรอพี่ชูจะพูดอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวต้องไปดูขาเก้าอี้ด้วยโดนเลื่อยหรือเปล่านะ
สามปอ forever นี่ประวิตรบอกนะ ประวิตรกำลังเดินขึ้นตึกบัญชาการก็ชูมือขวาทำสัญลักษณ์เป็นรูปโอเคสามปอ forever
ตื้อแต่ภาพ
นักข่าวถามความสัมพันธ์อย่างนั้นปึ๊กใช่ไหม
ครับ
ประวิตรก็บอก
แต่ภาพแบบนี้เนี่ยอันนี้มันคืออยู่ที่มูลนิธิใครเป็นคนถ่ายมาคอย
ก็ถ่าย PR
ก็เขาก็ถ่ายเพื่อจะ PR นี่แหละแต่แบบมาเนียนๆไง
คือนักข่าวเข้าไม่ได้ใช่ไหมตรงเนี้ย
ก็ต้องเป็นคนใกล้ชิดอยู่แล้วใคร
นักข่าวอยู่ข้างนอกแต่ตอนนั่งกินข้าวนะคงไม่ให้นักข่าวเขาไปถ่ายมั้ง
แล้วตอนรูป
ไอ้ตอนรูปข้างนอกนี่คงให้ถ่ายนักข่าวถ่าย แต่ไม่รู้นะเดี๋ยวไปถามนักข่าวดู
แต่มันมีช็อตเดียวนะมันไม่ค่อยมีมันไม่มีมุมหลายมุมอ่ะมันไม่มีแฟลชยิงอะไรกันเยอะแยะ
ครับครับ พูดถึง นายกพูดถึงพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะผมเชื่อมาที่คุณธนกรหน่อย คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะได้ออกมาพูดว่าท่านนายกเนี่ยมีการมอบให้คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา นั่งประธานสอบข้อเท็จจริงนิคมจนะ แล้วก็บอกว่าพร้อมรับฟังนะฮะ ทุกมิติต่อไป นะครับ ยืนยันนะฮะโฆษกประจำสำนักนายกเนี่ยยืนยันว่าที่ผ่านมาครม.ประชุมเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 63 มีมติเพียงรับทราบรายงานผลการหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาของกลุ่มจนะรักถิ่น ตามที่คณะกรรมการแก้ไขปัญหาของกระบวนการประชาชนเสนอเข้ามานะฮะโดยครม.ได้มอบหมายให้คณะกรรมการแก้ไขนำรายงานผลการหารือไปพิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะฮะ
คือ
ซึ่งนะฮะพี่ถึกเชอ
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่ามัน อย่าไป พวกนี้พยายามบิดประเด็น ประเด็นมันมีอยู่สองข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับคนชนะหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม ไม่ว่าข้อเรียกร้องของเขาเนี่ยจะเห็นใครจะมองว่า โอ้ยถ่วงความเจริญเรื่องต่างก็บ้าไปแต่มันเรื่องอะไรที่ใช้กำลัง ใช้กำลังสลายม็อบ
อืม
การชุมนุม ไม่ได้เรียกว่าม็อบด้วยซ้ำไปอยู่ไม่กี่คน การชุมนุมที่หน้าประตูทำเนียบซึ่งก็มีส่วนใหญ่ก็ผู้หญิงกับคนแก่ด้วย
อืม
คือเรียกว่าร้องทุกข์ดีกว่า
โดนฉุดกระชากเข้าไปอืม
เรียกว่าร้องทุกข์ดีกว่า คุณร้องทุกข์แล้วคุณไปปราบเขาอะ
อืม
มันเรื่องอะไร ต่อไปนี่ก็คือ คนจนที่ไหนมาต่างๆใครมาร้องเรียนก็อุ้มงี้หมดอ่ะ ตั้งข้อหาด้วยบอกว่าห้ามทำอย่างนี้อีกด้วยให้ประกันโดยมีเงื่อนไขอะไรนะ
ตกตอนดึกด้วยนะ
ให้ประกันโดยมีเงื่อนไข ห้ามเรียกร้องอีกเลย เดี๋ยวคนไม่มีข้าวกินนี่มันแบบ คนจะถูกลุกที่ใช่ไหมนี่คือคนจะถูกลุกที่ คนไม่มีข้าวกินมาร้องเรียนบอกว่าห้าม ถูกจับไปตำรวจจับไป
และห้ามร้องอีก
ให้ประกันบอกว่าห้ามมาร้องเรียนหรือว่าไม่มีข้าวกิน เฮ้ย ใช่เหรอ
คือ
นั่นคือข้อที่หนึ่งซึ่งมันต้องพูดเรื่องนี้ก่อน ส่วนข้อที่สองก็คือเรื่องคำมั่นสัญญากับชาวจะนะเนี่ย MOU
ครับ
วิษณุบอก MOU มันเป็นแค่ข้อตกลงยังไม่ใช่สัญญา คือชาวบ้านเขาบอกอะไรขี้หก ภาษาใต้คือโกหกอ่ะ
ขี้หก
คือ ไม่ว่าคุณจะบอกว่าคุณไปลง MOU ยังไงก็ตามแต่มันเข้าครม.แล้วอะไรก็ตามแล้วคุณจะไปซัดธรรมนัสยังไงก็ตามแต่บอกว่าเป็นเรื่องของธรรมนัส มันเข้าครม.แล้ว คุณให้มอบอำนาจให้ธรรมนัสไป
ถูก
กับผู้ช่วยรัฐมนตรี มีปิยะ ต๊ะวิชัยไปยืนนั่งยิ้มอยู่ข้างๆด้วย
อืม
นะตำรวจอะไรเงี้ยเพราะคุณเซ็น MOU เขาหมดแล้วคุณจะบอกว่า อ๋อ ไม่ใช่สัญญาอะไรเงี้ย มันไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ปีนึงผ่านไปไม่ทำอะไรเลยนี่มันตบัดสัตว์อยู่ดี
ครับครับคือมีคนตั้งคำถามว่าที่ออกมาพูดว่ามีมติเพียงรับทราบเนี่ยจริงๆแล้วคำว่ารับทราบในที่นี้เนี่ยมันก็ส่งผล
ก็รับทราบอ่ะครม.ก็รับทราบทั้งนั้นแหละ
มัน มีนัยยะอยู่นะแต่ว่าสิ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นกับภาพที่คุณธนกรมาอธิบายที่บอกว่านายกเนี่ยยังเน้นว่าการดำเนินโครงการทุกอย่างต้องผ่านการประชาพิจารณ์และฟังความเห็นประชาชนในพื้นที่ทุกขั้นตอนต้องถูกต้องทุจริตโปร่งใส เอาสุจริตนะฮะพูดผิดโปร่งใสและประชาชนต้องเห็นชอบโดยเป้าหมายสูงสุดคือเพื่อการพัฒนาประเทศและประชาชนในพื้นที่ แต่ภาพที่เราเห็นมันเหมือนภาพที่ไม่ได้รับฟังเขา
คือเคสเนี่ยขอบอกตรงเลย
แล้วก็ดึงเข้าไป
คุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ย ถูกฝ่ายค้านอภิปราย แล้วก็ไปยื่นเรื่องกับปปช.
อืม
จะถูกหรือจะผิดเนี่ยคุณนิพนธ์ก็ต้องหยุดยุ่งเกี่ยวกับเรื่องจะนะในตอนนี้ โดยมารยาท
ครับ
อย่าให้คนอื่นเข้ามา ให้คนกลางเขาเข้ามาแบบรัฐบาลต้องตั้งคนกลางนั่นแหละเข้ามาที่จะมาดูแล
ก็เลยตั้งสุพัฒน์พงษ์ไง จริงๆสุพัฒน์พงษ์เป็นมือเศรษฐกิจก็คงจะไปกล่อมเรื่องผลกระทบไอ้ผลที่จะได้จากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นมันก็
สุพัฒน์พงศ์ก็ตั้งธงสุพัฒน์พงศ์เป็นมือ
ดูมีการตั้งธงยังไง
อืม
พลังงานไม่ใช่มือเศรษฐกิจธรรมดา
อืม
ใช่ก็คือตั้งธง
ใช่ป่ะ เป็นคนที่มาจากปตท.มีความสัมพันธ์อันดีกับพวกเครือข่ายพลังงานด้วยกันทั้งหมด
อืม
ใช่ไหมแล้วไอ้ตรงนี้มันจะไปลงทุนธุรกิจพลังงาน
ใช่
เนี่ยแล้วคุณเอาสุพัฒน์พงศ์มาเนี่ย
ก็คือตั้งธงกล่อม
ครับ
ชัดเจน
กล่อมอันนี้คือไม่อันนี้คือกล่อมชาวบ้านเหรอหรืออะไรหรือกล่อมผู้ประกอบการ
ก็อยู่แล้วคุณเอามือเศรษฐกิจที่ ปกติก็ต้องอยากได้อยู่แล้วในนิคมพลังงานอย่างนั้นนะเข้ามาดูอ่ะแล้วคุณจะถอยเหรอ
ครับครับ ดู
กล่อมชาวบ้านไม่ได้เขาก็ไปกล่อมคนอื่นมาเขาก็ไปเอาคนอื่นมาแบบแม้บอกว่าชาว มาชูป้ายแล้วบอกว่าจะนะม็อบค้านม็อบที่ต้านเนี่ยมันมีอยู่แค่10 คน
ครับเดี๋ยว
พวกที่เอาด้วยเขามีตั้ง90อย่างเงี้ย
ครับเดี๋ยวเรามีเสียงเชิญพี่โทษ
แล้วก็ ตรงนั้นแบบนิพนธ์บุญญามณีบอกตรงนั้นทำอะไรไม่ได้แต่ปลูกข้าวโพดใช่ป่ะ
ครับ
จะไว้ทำไม
คุณนิคมบุญญามณีเนี่ยก็โดน
ก็
คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันเรื่องนี้ประเด็นนี้
ชาวบ้านเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตของเขาอะเพียงแต่ว่าคุณก็ถ้าเกิดว่ามันขัดแย้งกันระหว่างผลประโยชน์ของชาติของรวมส่วนรวมกับผลประโยชน์ของชุมชนในท้องถิ่น คุณต้องเคารพเขาว่าเขาเป็นเจ้าของแผ่นดินเขา
ถูก
อันดับแรกคุณจะไปยึดที่เขามาเฉยๆโดยอ้างประโยชน์ของชาติไม่ได้ชาติมันคือเขาด้วย
ครับครับใช่
คือโครงการนี้มันไม่ผ่านอะไรเลย มันไม่ผ่านมันไม่ได้แบบ
มันชี้นิ้วเปี้ยงลงไป
มันทำเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยตั้งแต่แรกตอนที่ยุครัฐประหารด้วย
ฮะ
ตอนแรกไม่มีด้วย
มันมีธงมานานแล้วพื้นที่3จังหวัด
ใช่ไหม ไม่คือตอนแรกโครงการตัวนี้มันไม่มี
ตอนแรกแค่3 จังหวัด
ไม่มีมันก็มาเปลี่ยนชื่อมาเป็นนิคมอะไรเมืองต้นแบบ
มันมายัดเข้าทีหลัง
สวยหรูอ่ะ
แล้วอยู่ๆก็ยัดสงขลาเข้ามาจะนะเนี่ยนะเดี๋ยวเรามีเสียงของคุณเบญจาแสงจันทร์สสก้าวไกลและคุณประเสริฐพงศ์สอนนุวัฒน์สสก้าวไกลที่ออกมาบอกว่าบิ๊กตู่พูดจาไร้สาระเหมือนข้อตกลงชาวจะนะแล้วก็ยืนยันว่าก้าวไกลไม่ได้ต่อต้านความเจริญแต่อยากเห็นการพัฒนาพื้นที่ที่เห็นหัวประชาชนไปฟังเสียงกันฮะ
ดิฉันและพรรคก้าวไกลนะคะไม่ได้ต่อต้านการพัฒนาค่ะและไม่เคยต่อต้านความเจริญนะคะแต่ดิฉันอยากเห็นการพัฒนานะคะที่เห็นหัวพี่น้องประชาชนและดอกผลของการพัฒนามีการจัดสรรแล้วก็แบ่งปันให้กับประชาชนคนในพื้นที่ค่ะไม่ใช่แบ่งปันให้กับกลุ่มทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพียงเท่านั้นและขอให้รัฐบาลอย่าได้ฟังแค่เสียงกระซิบของนายทุนค่ะแต่ต้องฟังและสนใจเสียงตะโกนของพี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ที่หน้าทำเนียบและวันนี้เขาต้องย้ายไปนั่งอยู่ที่หน้า UN ด้วยค่ะถึงที่สุดแล้วดิฉันคิดว่าพี่น้องประชาชนชาวจะนะที่มานั่งอยู่ที่นี่พวกเขาควรที่จะต้อง นั่งฟังเสียงทะเลเสียงคลื่นอยู่ที่บ้านนะคะต้องนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ควรจะนั่งอยู่ข้างถนนแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่อง ของการกว้านซื้อที่ดินนะครับเก็งกำไรของนายทุนเนี่ย เป็นสิ่งที่ปรากฏชัดในข้อเท็จจริงและก็ การพัฒนาที่นั่นเนี่ยไม่จำเป็นนะครับทางเศรษฐกิจเลยและที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งครับคือสอบต.มีหน้าที่อะไรครับ ที่จะไปออกหน้า พัฒนา นิคมอุตสาหกรรมจะนะนะครับ
ไม่ใช่เพียงแต่ก้าวไกลอย่างเดียวนะฮะแม้กระทั่งสสพรรคร่วมรัฐบาลก็ออกมาวิจารณ์ด้วยใช่ไหมพี่ทึก
อันนี้คือฝ่ายค้าน ครับ
ครับคุณพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาราเร่
เจ้าของพื้นที่
แต่ความจริงนี่ก็จะของพื้นที่นะ
สสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์
สุรินทร์นี่ก็ถูกสงสัยอยู่เหมือนกันว่าก็มีคนไปวิจารณ์แกว่าแกเกี่ยวข้องกับโครงการนี้ไหม
ครับ
แต่แกก็คือบอกว่าแกไม่มีส่วนร่วมไม่รับรู้แต่บอกว่า คือ
ไม่เคยได้รับเชิญไปเลย
ก็วิจารณ์ไม่รู้ไม่รับทราบรายละเอียดและเห็นว่าประชาชนในพื้นที่ว่าอย่างไรผมก็จะว่าอย่างนั้น
แกบอก ครับ
อันนี้ลอยๆไปหน่อยไหม
ขนาด
แต่ก็ลอยๆอยู่
ฮะ
แต่อันนี้คือ คุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อสงขลาภูมิใจไทยบอกว่าสอบต.เป็นคนต้นคิดโครงการสมคบคิดกับนายทุนสอบต.กลัวเสียผลประโยชน์ถ้าทำโครงการนี้ไม่ผ่านสอบต.จึงต้องทำเพื่อรักษาอำนาจใช่ไหมอันนี้เป็นการประชุมกรรมาธิการนะฮะการประชุมของกรรมาธิการ กระจายอำนาจ และการปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษโดยคุณสุกาโนมัทาเป็นประธานใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็มีสสหลายคนเข้าไปร่วมอันนี้ก็คือแบบมันเป็นเรื่องประเด็นการชุมนุมของพี่น้องจนะนี่แหละก็มีทั้งคุณทวีสอดส่อง เลขาพรรคประชาชาติคุณเบญจาแสงจันทร์คุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อภูมิใจไทย คุณสุรินทร์ปราเล่นี่เป็น สงขลาประชาธิปัตย์นะ
นะครับ
กับพิจารณาข้อร้องเรียนซึ่งมันเข้ามาก่อนแล้วของคุณไคริยะและมันยะลูกสาวใช่ไหมเขาเรียกอะไร เขาชื่ออะไร ลูกสาวทะเลจนะใช่ไหมลูกสาว <laughs> ผมโทษที
เดี๋ยวก่อนชื่อคุณไคริยะไหมฮะ รมันยะนะฮะ
ก็เขา เรียกร้องมาก่อนแล้วให้ตรวจสอบใช่ไหมก็คือ อันนี้คือเขาก็เป็นการประชุมร่วมกัน
ครับท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ยออกมาพูดได้น่าสนใจที่ท่านบอกว่า นายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นข้อตกลงส่วนตัวของร้อยเอกธรรมนัสกับชาวบ้านแต่สำนักนายกชี้แจงว่าข้อตกลง MOU ได้นำเข้าที่ประชุมครม.และครม.มีมติรับทราบ ไอ้ตรงนี้มันมีประเด็นคือพันตำรวจทวีบอกว่ามติรับทราบเนี่ยกับมติเห็นชอบในทางกฎหมายมันคือเท่ากัน นะเพราะนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นนี้ ขณะเดียวกันเนี่ย
คือประเด็นของคุณทวีเนี่ยคือคุณทวีเนี่ยแกเป็นสบตมาก่อน
ครับ
แกก็จะรู้เส้นสนกันในแกก็บอกว่า
ถูก
คนสั่งให้ทำกรณีนี้ต้องเป็นนายกหรือเป็นครม.นั่นแหละ เพราะว่าสบตเนี่ยมีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งต้องปฏิบัติตามกฎหมายและมติครม.แต่กรณีนี้เป็นคณะรัฐมนตรีไม่ใช่กฎหมายนะฮะ
ใช่ ไม่ใช่
และมติคณะครม.ก็จะขัดกับกฎหมายไม่ได้
ครับ
กรณีที่ดินที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวหมายถึงทำเกษตรและชนบทมติครม.อนุมัติให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย
คืออยู่ๆมาเปลี่ยนให้ทำอุตสาหกรรมได้ทั้งที่
คือพูดง่ายว่าแกบอก
ผังเมืองมันยังไม่ได้เปลี่ยนสี
แกพูดว่าสบตเนี่ยต้องทำตามเบื้องบนอยู่แล้ว
ครับ
สอบตเป็นคนเปลี่ยนสีผังเมือง
ใครเปลี่ยนสีผังเมือง
นะฮะ นี่ก็เป็นประเด็นเรื่องของนิคม วาทีนิคมจนะเนี่ยนะฮะที่ยังคงเห็นชาวบ้านเขาบอกว่าเขายังคงจะยืนยันปักหลักชุมนุมประท้วงต่อนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมาที่หน้า
ใช่ครับ
UN แทนแล้วก็จะไปที่หน้าทำเนียบเป็นช่วงเวลาเนื่องจากว่าอยู่หน้าทำเนียบแล้วมันก็ ง่ายๆอ่ะ เหมือนเดี๋ยวเขาอ้างนู่นอ้างนี่อีกนะฮะแล้วก็จะมีการรวบรวมคนเดินทางมาร่วมต่อนะฮะ ผมมากันที่ <coughs> ขออภัยครับเรื่องของ การประชุมแล้วก็ยังคงมีข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะฮะเรื่องว่าประชุมสภาทีไรยังมีลักษณะของการสภาล่มบ้างไม่โหวตอะไรกันเนี่ยนะฮะ
ก็อันนี้คือพอดี
ครับเมื่อวานนี้
มันเป็น ร่างกฎหมายประชาชน
ครับ
เรื่องพรบยกเลิก ประกาศและคำสั่งคสช.ที่ขัดต่อสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตยซึ่งเสนอโดยไอลอนำโดยอาจารย์จรอึ้งภกรนะครับแล้วก็มีประชาชนเข้าชื่อไป
อาจารย์
12,609 คนแล้วก็ยกเลิกประกาศคสช.คำสั่งหัวหน้าคสช.ที่อาจารย์ปิยบุตรกับคณะเสนอ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันเป็นกฎหมายที่มัน ล่าชื่อแล้วเข้าสภากันไปเป็นปีแล้วอย่างที่เราบอกอ่ะ แต่มันติดวาระกว่าจะได้ขึ้นเข้าตามวาระใช่ไหมก็
ใช่ พอเข้าแล้วเป็นไงฮะ ผ่านเรียบร้อยดี
ยังไม่ได้โหวต
จริงๆยังไม่ได้โหวต
ไม่เอาเลยครับเขาหนีเลยฮะ
คือ เพราะคุณยิ่งชีพก็ขึ้นไปอภิปรายในฐานะที่เป็นผู้เสนอ อธิบายนะที่เป็นผู้เสนอบอกว่า ก็คือแบบว่าอย่างที่เรา รู้กันนะฮะว่าคสช.เนี่ย5 ปีเนี่ย มีกฎหมายบังคับใช้ในประเทศประมาณ800กว่าฉบับเนี่ยก็ มีประกาศคำสั่งอีก500ฉบับเป็นระบบกฎหมายที่ไม่ปกติแล้วก็อยู่ภายใต้คำสั่งที่ห้ามชุมนุมทางการเมืองห้ามจัดเสวนาทางวิชาการในวิทยาลัยจับกุมคนไป421คน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้5ปีเนี่ยมันก็คือเป็น5ปีที่กฎหมายที่มันออกมาเนี่ยมันหมายถึงว่ามันเป็นกฎหมายที่ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่มันมีสิทธิเสรีภาพก็ขอให้แบบคือมันต้องมาสะสางกันใหม่อย่างนั้นเถอะปรากฏว่าอภิปรายไปถึง
ครับ
2 ทุ่ม
อืม
10 นาที
อืม
คุณสุชาติตันเจริญรองประธานสภาเป็นประธานที่ประชุมก็หารือว่าจะลงมติไหม
ถามเลย ครับ
หรือว่าจะเริ่มไปครั้งหน้า ปรากฏว่าสสพลังประชารัฐนะฮะ เสนอขอลงมติในการประชุมครั้งถัดไปแต่ว่าคุณพิจารณ์ชวนพงศ์สสก้าวไกลลงมติทันทีซึ่งก็สรุปว่า
ให้ไปลงมติสัปดาห์หน้าสรุป
ลงมติสัปดาห์หน้าคุณครูมณิสังพุ่มสสสุรินทร์เพื่อไทยก็บอกว่า ดูเหมือนสสไม่ครบองค์ประชุมเนี่ย คุณสุชาติก็เลยบอกว่า พูดที่เล่นที่จริงอย่าพูดว่ารีบชิงปิดประชุมหรือหนีประชุมล่มนะ แล้วก็สั่งปิดประชุมทันทีให้ไปลงมติสัปดาห์หน้า
สรุปก็คือ
ให้ค้างไว้อย่างเงี้ย
ค้างไว้
ค้างไว้เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ก็องค์ประชุมไม่ครบ <laughs> คืออย่างเงี้ยชัดเจน
คือถ้ามันไม่ครบมันก็ลงไม่ได้แล้วอย่างข้างหน้าจะครบไหมฮะ มันก็ต้องตั้งคำถามต่อไปอีก
ไม่รู้แต่ว่านี่เป็น อะไรดีล่ะสภาที่ไม่ค่อยเห็นหัวประชาชนเท่าไหร่
ครับ
ร่างนี้เป็นร่างที่เสนอโดยประชาชนนะคุณต้องให้ศักดิ์ให้ อะไรมากกว่านี้หน่อยหนึ่ง
อืม
ให้โอกาสให้การพูดคุยกันมากกว่านี้
มันยังไม่เคย ยังไม่ผ่านเลยใช่ไหมยังไม่มีฉบับไหนที่ผ่านเลยในวาระแรก
ครับ
ที่เป็นร่างของประชาชน
ใช่นะครับ ขณะที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะฮะคุณผู้ชม อดีตกกตเนี่ยนะฮะ
ครับริเริ่มเสนอกฎหมายฮะ
พร้อมด้วย พูดใช่พร้อมด้วยนักวิชาการนะครับได้ เริ่มนะครับลงนามขอแก้ไขกฎหมายยื่นต่อคุณราเมศรัตนชเวงเลขานุการประธานรัฐสภา
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นเรื่องอะไรฮะเขาบอกว่าจะตัดอำนาจสวโหวตนายกใช่ไหมฮะ
ใช่ประเด็นเดียวเลย
อ๋อเรื่องเดียวเลย
เข้าชื่อกันขอให้สภาในฐานะเป็นผู้ที่เริ่ม
ฮะ
ล่ารายชื่อ
ฮะ
นะฮะหลังจากนี้ก็จะมีเข้ากระบวนการเข้าสู่กระบวนการในการขอรายชื่อซึ่งประชาชนสามารถเข้าไปร่วมลงชื่อได้
ครับ
ในออนไลน์นะฮะเขาจะไม่มีแคมเปญรณรงค์ข้างนอกเขาจะใช้ออนไลน์
คือถึงแม้ว่าหนทางมันจะยากขนาดไหนเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็น movement ที่แสดงถึงพลังว่าสังคมไม่ต้องการใช่ไหมพี่ชวน
ก็ คุณสมชัยว่าเสนอมาตราเดียวนี่แหละ จะเริ่มรวบรวมรายชื่อต้นเดือนมกราไปถึงสิ้นเดือนมีนา คาดหวังจะได้ 70,000 รายชื่อแล้วก็เสนอเข้าวาระใช่ไหมถ้าไม่มีอุบัติเหตุทางการเมือง ก็ให้เลือกตั้งสมัยหน้า
น่าจะ
ถ้า
ฮะ
เป็นอำนาจสภาเท่านั้น
ประเด็นเดียวอย่างนี้ยังมีความหวังไหมฮะแบบ
ไม่มี
ไม่มีละฮะ
หรอกครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวมัน
เพราะว่ามันเป็นประเด็นใจกลางเขาก็คืออำนาจสว
ใช่ โอ้
ก็
ตอบแล้ว
ที่ผ่านมาก็เสนอกันแล้วนี่
โอเคแต่อันนี้มันประเด็นเดียวเลยไง
รัฐธรรมนูญรอบที่แล้วก็
อันนี้มันประเด็นเดียวแล้วมันเสนอมันไม่ได้เสนอโดยประชาชนนักกิจกรรมมันเสนอโดยนักวิชาการ
13ฉบับก็ทำกันแล้วเนี่ย
ครับเดี๋ยวเรามีเสียงคุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะฮะเดี๋ยวไปฟังกันฮะ
หลายกลุ่มนะครับที่เข้ามาร่วมกันโดยมีเจตนาร่วมกันเหมือนกันอย่างเดียวก็คือว่าเราอยากให้ รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย มีรูปแบบของการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี จากที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรนะครับไม่ใช่เป็นการเลือกโดยที่ประชุมร่วม ระหว่างสสและสวตามบทเฉพาะกาลในมาตรา 272 นะครับ เรื่องนี้เรื่องสำคัญครับเพราะว่า ในกรณีซึ่งประชาชนได้เลือกผู้แทนมาแล้วนะครับ เราควรให้ประชาชนเราควรให้ผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนนั้นเนี่ย มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างแท้จริง นะไม่สมควรที่จะให้เป็นเรื่องของการเลือกร่วมกัน นะครับระหว่างที่ประชุมสสและสวเพราะสวนั้น ในชุดปัจจุบันก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งหรือสรรหาคัดเลือกนะตามกลไกของรัฐธรรมนูญที่เป็นอยู่ปัจจุบัน แต่เป็นการที่ถูกแต่งตั้งนะมาโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นซึ่ง ในกลุ่มผู้ริเริ่มเนี่ยเราได้เห็นตรงกันนะครับว่าควรที่จะต้องมีการแก้ไขในประเด็นดังกล่าว
ครับก็เดี๋ยวรอจับตาดู movement ในครั้งนี้นะครับเล่นประเด็นเดียวเลยไม่ให้สวเลือกนายกนะฮะในการ คงจะเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับขณะเดียวกันมีกลุ่มคณะราษฎรยกเลิก112หรือครย112เนี่ยนะฮะนำโดยคุณอรรถพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่ คุณสมยศพฤกษาเกษมสุขเข้ายื่นคำร้องขอให้อัยการสูงสุด วินิจฉัยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่กรณีคำวินิจฉัยว่าจะเรียกร้องปฏิรูปสถาบันเป็นการล้มล้างการปกครองเมื่อวันที่10พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเรามีเสียงคุณอรรถพลบัวพัฒน์นะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันฮะ
ถ้า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นเช่นนี้และครอบคลุมไปถึงการเข้าชื่อ แก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือไม่เนี่ยดังนั้นมันจะเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ว่าต่อไปนี้ ถ้าใครจะแก้ไข หรือเสนอกฎหมายใดหรือยกเลิกกฎหมายใดเนี่ย ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความทุกครั้งหรือเปล่า เพราะกฎหมายอาญามาตรา 112 มีสถานะเป็นประมวลกฎหมายอาญานะครับเทียบเท่ากับพรบนะครับการเข้าชื่อเสนอกฎหมายการเข้าชื่อยกเลิกกฎหมายเนี่ยทำได้ตามกฎหมาย และกฎหมายก็ไม่ได้ห้าม นะครับและกฎหมายก็ไม่ได้ห้ามว่ามาตรานี้ เข้าชื่อยกเลิกไม่ได้เข้าชื่อแก้ไขไม่ได้ ดังนั้นณตอนนี้ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปขัดกับรัฐธรรมนูญในเรื่องของการเข้าชื่อ แก้ไขยกเลิกหรือเสนอกฎหมายของประชาชนเองด้วย นะครับทั้งหมดทั้งมวลด้วยเหตุผลทั้ง10ข้อนะครับซึ่งอาจจะต้องให้สื่อมวลชนไปดูอย่างละเอียดทีนึงก่อนนำเสนอข่าวเนี่ย จึงเป็นที่มาของการที่เราจะต้องร้องเพื่อให้วินิจฉัยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่
ครับ
ครับอันนี้ย้อนเกร็ด
ครับ
ก็คือพูดง่ายว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยอันนั้นน่ะเป็นการล้มล้างการปกครอง
อืม อืม
ตามกฎหมายคือว่ามาตรา
ใช่
49 ก็ไปยื่นร้องต่ออัยการได้แล้วถ้าอัยการไม่รับก็ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้
แต่ไม่มี
อืม
ก็เป็นองค์คณะเดียวกันนี่แหละที่โดนยื่นร้อง
ก็คือมันไม่มีทางอื่นแล้วไง
อืม มันก็ต้องเป็นไปตาม
มันทำให้เห็นว่ามันเป็นการทำให้เห็นว่า สมมติ ศาลรัฐธรรมนูญเทียบไปวินิจฉัยคนอื่นล้มล้างการปกครองแล้วถ้าศาลรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครองจริงๆเนี่ย
ไม่มีใครตรวจสอบได้หรือเปล่า
ไม่มีใครตรวจสอบได้ล้มล้างไปแล้วป่ะ
ก็อาจจะล้มล้างไปแล้วก็ไม่รู้ไงเขาเปลี่ยนไปแล้ว
เมื่อกี้พี่ชูวัฒน์บอกว่า
ภายใต้คำวินิจฉัยหรือเปล่า
ถ้ายื่นอัยการถ้าอัยการไม่รับก็ยื่นตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วศาลรัฐธรรมนูญเขาจะวินิจฉัยตัวเอง
ก็นั่นไงก็ทำให้เห็นว่าไม่มีทาง
<coughs> โอเคครับครับพี่ตึกจะเอาอีกสักเรื่องใช่ไหมฮะพี่ตึกบอก
อ๋อเมื่อคืนก็มีงานเลี้ยงรัฐบาล
ฮะ
ไม่ได้มีอะไรหรอกก็คือเพียงแต่ว่า
สีสันหน่อยๆ
มันเป็นสีสันเท่านั้นแหละเพียงแต่ว่า
ฝ่ายค้านใช่ไหม
ฝ่ายค้านฝ่ายร่วมฝ่ายค้าน
ว่าฝ่ายค้าน
แล้วคุณเรืองไกรเข้าไปเทียบจ้องจับเอาผิดผมงงๆ คนเราเนี่ยมันกินเลี้ยงกันไม่ได้เหรอ คืออันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นแบบผักตบทางกฎหมายเลยอ่ะ
โอ้
คือ
พี่ชู
มันแบบมันเป็น กอ ลอยไปลอยมาที่ไม่มีความหมายเลยไอ้การจับผิดกันทางกฎหมายแต่ว่าตกลงคือเขาก็
ครับ เขาก็ชื่นมื่นฮะเมื่อวานนี้
เขาต่างคนต่างจ่ายเงิน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะ
ครับ
ก็ลงแชร์กันธรรมดา
ผมเห็นแต่พรรคประเภทแบบพรรคร่วมรัฐบาลนี่ต่างคนต่างจ่ายป่ะหรือว่ามีเจ้าภาพ
เขาผัดกันเป็นเจ้าภาพ
เหรอ
พรรคร่วมรัฐบาลพรรคเป็นเจ้าภาพ
จริงๆฝ่ายค้านแต่ก่อนก็ผัดกันเป็นเจ้าภาพ ก็ทำได้ไม่เนี่ยมีปัญหาอะไรนี่
ทำไมไม่เห็นเป็นไรเลย นี่ก็คือชื่นมื่นหน่อยเพราะว่าก็เป็น
จริงๆเขาเป็นการประชุมกันซะมากกว่านะ
ไม่ได้มี เขาประชุมกันแหละแต่เหมือนกับว่านักข่าวก็เข้าไปได้มันไม่ใช่ประชุมนะ นักข่าวก็เข้าไปได้แล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรเพราะว่ามันก็มีรายงานข่าวร้องเพลงอะไรกันแต่ก็มีที่น่าสังเกตก็คือว่า
คุณสรัญวุฒิป่ะฮะ
คุณสรัญวุฒิสรัญเกตหัวหน้าพรรคเพื่อชาติ
มาร่วม ครับ
ซึ่งโดนขับจากพรรคเพื่อไทยก็มากับคุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์ประธานยุทธศาสตร์พรรคโดยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อกัน
อืม อืมอืม
นะก็ยิ้มแย้มกันดีแล้วก็คือพอดีว่า มันก็เป็นงานวันเกิดย้อนหลังคุณภูมิธรรมด้วย
ครับ
อวยพรวันเกิดย้อนหลังให้คุณภูมิธรรมแล้วก็พากันร้องเพลงให้ แล้วก็พรรคก้าวไกลโดยคุณพิธาคุณพิจารณ์ก็ไปขึ้นร้องเพลงรางวัลในคนช่างฝันเป็นของขวัญคุณภูมิธรรม
ครับ
ก็จะเป็นบรรยากาศของความชื่นมื่น
ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีแต่ข่าวเรื่องของพรรคร่วมนะฮะตอนนี้ก็พรรคร่วมฝ่ายค้านบ้างนะครับเราพักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันที่กิจกรรมส่งเสียงถึงศาลส่งสารถึงเพื่อนนะกิจกรรมคาร์ม็อบที่เมื่อวานนี้เขาจัดกันฮะ
หอมถึงใจปลอดภัยทุกสัมผัสกับ Voice Aroma Hand Sanitizer สเปรย์แอลกอฮอล์สูตรใหม่ ฆ่าเชื้อร้าย มั่นใจได้ทุกการสัมผัส กลิ่นหอมสดชื่นสไตล์อโรมา เหมือนยกห้องสปามาไว้บนมือ ให้คุณได้ refresh mood ตลอดทั้งวัน ขวดสเปรย์ขนาด 60 มิลลิลิตร ออกแรงกดหัวฉีดด้วยความมั่นใจ พร้อมรับสัมผัสละอองสเปรย์ที่นุ่มนวลดุจปุยเมฆและกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนห้องสปา ขวดละ 149 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
Voice Soaps สบู่ที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลผิวของคุณโดยเฉพาะ พร้อมกลิ่นหอมสดชื่นที่เป็นเอกลักษณ์ Lighting up your skin ดูแลผิวให้ขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำ เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวขาวใสเปล่งประกาย Killing Germ Softly สูตรแอนตี้แบคทีเรีย ขจัดทุกสิ่งสกปรก พร้อมทั้งแบคทีเรียจากทุกการสัมผัส ยิ่งฟอกเท่าไหร่ ยิ่งสะอาดปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น Rubbing with Care สูตรอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่าย ไม่ทำอันตรายต่อผู้ที่มีผิวบอบบาง และยังขจัดคราบสกปรก ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นได้ในทุกการฟอก ขนาด 120 กรัม ชิ้นละ 129 บาท พิเศษ 3 ก้อน 285 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th ร่วมสนับสนุนสินค้าที่ระลึก Voice TV กระเป๋าผ้า Your Voice Matters เพราะเสียงของทุกคนมีความสำคัญ กระเป๋าผ้า Your Voice Matters ขนาด 16 นิ้ว ใหญ่จุใจใส่ของได้เยอะ ไม่เทอะทะ พกพาสะดวก ช่วยส่งเสียงของทุกคนให้ดังมากยิ่งขึ้น วางจำหน่ายแล้วในราคา 390 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th ป๊อปคอร์นระดับพรีเมียม ที่เราคัดสรรวัตถุดิบระดับสูงให้คุณโดยเฉพาะ เราคัดเลือกเมล็ดที่มีไซส์ใหญ่ เพื่อให้ได้ชิ้นป๊อปคอร์นที่เต็มปากเต็มคำ ไม่ว่าจะเวลาไหน เราจะทำให้ท้องคุณอิ่มได้แน่นอนกับ Voice Popcorn มี 2 รสชาติ คาราเมลอัลมอนด์หวานหวานมันมันๆ และทรัฟเฟิลกลิ่นเข้มข้นหอมมัน กระปุกละ 179 บาท พิเศษซื้อ 5 แถม 1 ราคา 895 บาท Voice Popcorn เคี้ยวสนุกจนหยุดไม่ได้ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th